อย่างมันนี่อ่าจีกงอุ้มผู้หญิงอ่ะทำไมไม่บาปอ่า ผม
มึงมึงก็บอกดิ
อ่า
ที่โกงผู้หญิงไม่บาป ที่โกงผู้หญิงด้วยฐานจิตตัวไหน
ท่านจีว่าจะช่วยเหลือผู้หญิงอะไรเงี้ย
โอเค
ผู้หญิงแล้วก็วางลงละแต่สามเณรยังบะ
เดี๋ยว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  มันไอ้นั่นมันเกี่ยวไอ้ผ้าที่มันไม่ใช่ของที่โกงท่านหน่อย
อะไร
ที่ผ้าองค์หนึ่งอะที่ข้ามน้ำอะแล้วผู้หญิงจะตกน้ำแล้วก็อีอุ้มขึ้นมา
เออเออ เออเออครับ
แล้วเนก็เลยว่าว่าอีอะ
อ่า
ว่าผ้าเนี่ยผ้าบอกว่าฉันวางแล้วเธอยังไม่วาง
อ่า ครับ
เออมันเอานี่มาสอดกลับมาที่โกงอ่ะ
อ่า
เข้าใจยังแล้วไง
แล้วแล้วอ่าแล้วแกก็เลยถามว่า
คุณทำไมไม่ตอบอีอ่ะ
อ่าผมก็ผมก็ตอบแล้วแกว่าเออเข้าใจเข้าใจละแต่พอมาอีกวันหนึ่งอากง
เออว่ามา
รอบนี้แกมายกพระถังซังจังอ่ะ
เออว่ามา
ทำไมพระถังซังจังมีอะไรกับผู้หญิงแล้วไม่บาปเฮ้ยผมก็ว่าพระถังซังจังเบอร์ได้มีนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอ็งบอกว่าเอ็งดูจากไหน
ไม่มีอย่างนี้นะแต่ถ้ามันมีอ่ะพระถังซังจังไม่มีติดรสชาติไม่เอ่อเอ่อจิตของท่านไม่นี่นะท่านบอก
ไม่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  เดี๋ยวอีกก็
พระถังซังจังก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกูอ่ะทำไม
น่าน่าเห็นไหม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 
ทำไมเอ่อทำไม
คุณน่ะโง่ คุณไม่ฉลาดเลย
วิ วิวิธีเรายังไงอ่ะ
ไม่ถามว่ามึงฐานจิตตัวไหนที่อุ้มผู้หญิงที่มึงนอนกับผู้หญิงฐานจิตตัวไหน
เออ อ๋อก็ฐานจิตราคะเรามีอะไรกับผู้หญิงไง
อ้าวเข้าใจอ่ะ
แล้วก็พระถังซังจังก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
เดี๋ยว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 
อ๋อครับ
คุณมีอะไรแล้วคุณมีภาระมาผิดศีลสามไหม คุณไม่รู้จักถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมยังยังงงง
งงเฮียอะไรคุณไปอะไรคนอื่นคุณผิดศีลสามไหมคุณสัญญากับกับเมียยังไง
ผิด อ๋ออ๋อแกพยายามจะโยกกันที่พระถังซังจังมานี่เหรอ
เออเพื่อว่าจะทำเหมือนเขาอ่ะเมื่อคนกินเหล้าไอ้บอกว่ากูกินเหล้าอ่ะกูเหมือนกูกูกูเหมือนที่โกงไว้กินเหล้าไม่ผิด
อ๋อ อ๋อ
มันฐานจิตตัวไหน
อ๋อ
อ้าวถูกว่าล่ะ
ครับครับ
มึงแย่งตัวนี้แบบคืนนั้นกูยังใส่มาแล้วผิดศีลสามแล้ว
อืม อ๋อครับ
พูดออกที่ไหนอ่ะ หงอยไปเลยทำไมคุณไม่จำอ่ะ
อืม อืม อืม
มึงลองยิงตัวนี้เลยแล้วอีจะตอบไงเอ้าตียังไง
มันก็ต่ำได้
คุณมีเมีย ทางน้ำจางไม่มีเมียหรอ
อืมโอ้ยเอาอย่างเงี้ย
พระน้ำจางไม่เคยสัญญากับใครนี่
อ๋อ
ที่ผิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
ที่อีกสิบคนก็ไม่มีผิด
อ๋อพระถังซังจังเป็นพระอ่ะ
เป็นพระ
เย็ดไม่ได้อ่ะ
เย็ดไม่ได้
อ่า
แล้วถามว่าพระอาจารย์ถามเย็ดหรือผู้หญิงเย็ดมัน
อ๋อ อ๋อ
ตอบ
แต่แกว่าเออพระถังพระถังซังจังเย็ดอย่างงี้ล่ะกง
อ้าวก็มึงมึงเป็นพระทางจำจางแม่มิน่านะถึงบอกรู้พระทางจำจางเย็ด
แต่ <laughs>
ก็เย็ดสายอย่างนี้เฮี้ยอย่างนี้มึงถึงรู้ความเฮี้ยดิ
อ๋อ เออ เอออ๋อนี่พระ
เออพระทางจำจางเขารู้ว่าเขาไม่เฮี้ยแล้วแล้วทำไมคุณคิดเฮี้ยล่ะ
อืมโอ้
ก็เพราะมึงเฮี้ย
เลยคิดแบบนี้
เออทำไมไม่ตายมันนาทีเดียวหงอ
อ๋อ อืม
เวลาเป็นอาจารย์แล้วมึงไม่มีมากความ
ไม่ผมก็บอกว่าเออพระถังซังจังในประวัติไม่มีอย่างนี้แล้ว
มี
ม
เด็ดมาผู้หญิงแต่อีฐานจิตไม่ใช่
ว่าว่า อืม ว่าไอ้ไอ้ผมว่ายกตัวอย่างอะปีปีศาจอะแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ต้องยกปีศาจ
พระถังซัมจั๋ง
มึงใส่อย่างนี้เลยบอก เพราะว่า พระอาจารย์ดำจังคนที่มีฐานจิตอีมองเลยคุณใส่แว่นคุณใส่แว่นดำคุณก็ต้องมองดำ
อืม ดำอ๋อ
เพราะนั้นคุณเฮี้ย
คนก็เลยมองนี่เนาะ
เออคุณเฮี้ยคุณไม่รู้จักสอบแว่น
อืม
สันดานรับรองเลยอาซอตบมือถ้าอยู่ด้วย
อืมในไซอิ๋วอ่ะ
อืม
เวลาเป็นอ่าพาหนะของพระโพธิสัตว์หรือของไทซั่งเหล่าจีนอะไรนะสู้นี่จะสู้ไม่ค่อยได้อ่ะเพราะอะไรไม่ไม่ไม่ชนะอะไรเงี้ย
อะไรสู้ไม่แค่ได้ ทำไมชนะได้ไงอีเอาของวิเศษ ของเจ้านายมันมานี่
อ๋อของพิเศษเจ้านายมา
เออ ทำไมของวิเศษเจ้านายเอามาได้ล่ะ
เออเพราะอะไร
เจ้านายเขาให้ไปทดสอบไปทำหน้าที่แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม
อ๋อ อ๋อ
บ้าพอถึงเวลาก็มาเก็บไป
มาเก็บไปเนาะอย่าฆ่าอย่าฆ่าไอ้ปือไอ้
แค่นี้ ไม่ไม่อย่าฆ่าเดี๋ยวกูเก็บไป
จริงๆอย่าฆ่ามา
กูเก็บไป
เออเก็บไปอ๋อ
ให้มาแสดงธรรมเพื่อเจริญธรรม
อ๋อ
ผมต้องบอกว่าไซอิ๋วทั้งเรื่องอะไม่มีอะไรหรอก
คือแสดงการเพื่อเจริญธรรม
แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม
โอ้ กระพวนกระพวนเออสุดท้ายก็เออเออทุกคน
ทุกตัวแหละทุกองค์แหละ
อ๋อ
ทุกทุกนั่น
แสดงอ่าเพราะเพราะว่ามันมีของวิเศษของเจ้านายเนี่ย
น้องเจ้าเจ้านายมา
เออก็เลยทุกคนนี่ก็จะต้องแพ้
ก็ต้องแพ้วิเศษเขาเพราะวิเศษทำไมของวิเศษเพราะวิเศษในธรรมเขาอนุญาตให้
ไป อ๋อให้กับองค์นี้องค์นี้อะไรอย่างเงี้ย
องค์นี้องค์นี้
อ๋อใครๆก็จะชนะไม่ได้เพราะว่ามีของวิเศษ
โอ้โหเขาอะ เจ้านายเขาอะคิดเมื่อห้าร้อยปีก่อนหรือห้าร้อยปียังรู้เลยแล้วแค่ว่าไอ้ตัวนี้จะขโมยไม่รู้อะ
เออ
เออไปคิดเลยเอ้า
ครับ
จริงหรือเปล่า
ครับแล้วแล้วแล้วหนีหนีหนีออกมานะ
มันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้เขาไป
อ่า
บท แสดงกรรมให้กับซึ่งหอคงเพื่อให้อีเข้าสู่ความบรรลุ
อืม อ๋อ
ใช่ไหมเมื่อไปปลดเขาอะเมื่อกับเพชรตัดเพชรอะ คุณจะเอาเพชรดีสวยงามคุณต้องเจรไนด้วยเพชรอะ
อืม แล้วแล้วแล้วท่านหนีในกรณีหนีออกมาได้ล่ะไม่ไม่เอาของวิเศษละหนีออกมาหนีออกมาแล้วมาสร้างสร้างเรื่อง
ใครหนีออกมา ใครหนีออกมาหนีออกมาแล้วไม่มีของวิเศษมาจะไปสู้ซึ่งเขาคง ไม่เดียวก็ตีตายห่าแล้ว
อ๋อ อ๋อ พาหนะก็พาหนะแต่สุงคงก็
ตีตีตายห่าแล้ว
ตีแต่ อ๋อเพราะว่ามัน
ใช่ไหมลูกฟังนะ ทางน้ำจางก็จะมาห้ามไม่ให้ตีเห็นไหม
เอามาไม่ให้ตี
พอตีมากก็สวดมนต์อีก
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าเราปล่อยให้ถึงหอคงทีเดียวจะชันอยู่ไม่ไม่ไม่อยู่ไม่เด็ดมีแต่มันทำไม่ได้
อ๋อ ทำไม่ได้เดี๋ยวโดนสวดนะ
มี มีมีนี่ครอบ
เอ่อมีข้อมาอืมครับ
พอไม่เด็ดเอาละโดนแล้ว
เออโดนละ จะฆ่าเนี่ย
นี่แหละนี่แหละแสดงกรรมเจริญธรรม
เออเออทำ
ในสถานการณ์ยังไงคุณต้องอดทนยังไงแล้วแก้ไขยังไง
อ๋อเฮงเจต้องรู้จักอดทนอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ เรื่องของทั้งหมดคือมันบท บทคนอหังการให้ยอมรับ
มา อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม เออซื้อคงอาหังกาซื้อเพื่อไก่อาหังกาพวกนี้เก่งๆมาทั้งนั้น
แล้วแล้วซื้อสู้เจงอ่ะสู้เจงล่ะ
แล้วก็โซเจ๋งเอาโซเจ๋งไม่เก่งอ่ะอยู่อยู่บนสวรรค์เก่งมากคุมทหารต้องเท่าไหร่
อ่ะเออ อืม แต่มาแล้วเป็นคนปัญญาอ่อนเออไม่ใช่ปัญญาอ่อนเออปัญปัญไม่
เก่งๆทั้งนั้น มันยาอ่อนที่อะไร มันอยู่ในตอนที่เป็นปีศาจมันกินไปเท่าไหร่
โดนมันกิน
ไอ้ธงธงหออ่ะ
อ๋อครับ
แม่น้ำอ่ะ
ครับ
ใครข้ามได้มั่งอ่ะ
ไม่ได้โดนมันกินหมด
เออไม่กินก็กูก็ทำลายเห็นป่ะเก่งไหมล่ะ
อืม อ๋อสายอาหารการทั้งนั้นนี่นี่
สายหางกามันจึงต้องมาบดอ่ะ
อ่าไม่อากง
บทก็คือว่าคุณจะเจรไนเพชรอันนี้ให้สวยคุณต้องใช้เพชรเจรไนใช่ไหม
เพชรเจรไน
มึงอย่างอื่นมันเจรไนไม่ได้อ่ะเพราะว่า
ไม่นะ เก่งต้องเอาเก่งมาเลย
เก่งมากมันเบียดกัน
โอเคครับ
เบียดว่าจนมึงยอมอ่ะ เหมือนกับหกหูอ่ะ
อืม อ๋อครับโอ้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหกหูนี่ยากมากที่สุดเลย
ยากทำไมไม่ยากว่าเป็นตัวของเองอ่ะ
โอ้
เป็นจิตจิตอีกด้านหนึ่งของเขาอ่ะ
อ๋อ จิต อ๋อจิตอย่างหนึ่งของฮิงเจีย
อีไม่บทอีไม่เจอหกหูอ่ะอีสำเร็จไม่ได้เพราะอีเอาตัวมนทินออกจากร่างไม่ได้
อ๋อ
ตัวหกหูคือมนทินกับอาถรรพ์ของเขาอ่ะ
อ๋อ
ไม่ว่าคนดูสุงหอคงอ่ะคุณต้องมันดูว่าผู้รู้อ่ะ
อ๋อครับ
เข้าใจไหม ผมบอกสุงหอคงอ่ะเป็นคัมภีร์เอาด้วยเป็นพระไตรปิฎกของทางมหายาน
มหายานนะ
แต่ไอ้เล่าไปเป็นนิทานไป แต่ข้างในแฝงด้วยธรรมะทั้งนั้น
อืม อืม
ธรรมะสูงด้วยนะกูบอกมึง
อากงแล้วลิงหกหัวอ่าเพราะอะไรถึงอากงใช้คำว่าชำระของตัวเอง
ทำไรไปฐานจิตชั่วของของอาซึงหอคงอ่ะ
อ๋อของงอ๋อตอนตอน
ทางฝ่ายดำอ่ะ
อ๋อ
ตรงที่เป็นมาน่ะตรงที่ว่าตรงเหิมเกิมตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับ
ยังเก็บสะสมอยู่แล้ว
อ๋อแต่อยู่กับพระตังสังจังนี่มันมันดีละแต่ว่ามันยังมี
ไม่ใช่ไม่ดี ดีที่อะไรมันยังซ่อนอยู่
อ๋อ
ซ่อนจนตัวเองลืมไปอ่ะ
ลืมไปว่าเออ
ลืมไปว่าไอ้แม่หากหกหูคือกูอ่ะ
อ๋อ พอมาให้พระ
ใช่ไหมพระยุไลจึงต้องมาให้หกหูออกมาแสดงตน
เออเออแล้วทำไมเจ้าแม่กวนอิมก็ยังไม่สามารถนี่ได้ต้อง
สามารถได้ยังไงถ้าสามารถไปก็ไปขัดทำได้ทำแต่บทอีอ่ะ
อ๋อก็เลยว่าสุยูไรอย่างเดียวนี่ถึงจะ
เออ
อืม
ไม่ต้องไปบทอีอ่ะต้องบทจนว่าอีต้องมาขอร้องอ่ะบทอาหารกา
อ๋อก็ อ๋อขอร้องเออบ่ได้ละอ๋อลดอาหารกาคือมาขอความเจริญ
บ้า ลดอาหารกายอมมาคุกเข่าอ่ะ
อ๋ออากงถ้าได้งั้นแต่ละขั้นตอนที่ว่าเออยอมรับไปหาเจ้าแม่กวนอิมมันเจริญนี่คือลดอาหารกาเหรอ
นี่แหละคือลดอาหารกา
อ๋อลดอาหารกา
ถ้าไม่ลดอะไรกูจะไปหาทำไม
อ๋อ
มึงไม่เห็นอ่ะในนั้นยังเขียนเลยเห็นไหม
อ๋อ โอ้เขียนเขียนอ่า
อ่ะอียายแก่ผัวแก่อะไรอ่ะ
เออ
เวลาอาหารกาขึ้นมาก็ด่าเจ้าแม่กงยิมอย่างนี้
อ๋อ
นี่ไอ้มันปลดอ่ะ
อืม
เข้าใจยังฉะนั้นคนเก่งอ่ะคุณต้องเอาวิชาในในในไซอิ๋วมาบด
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหมดความเก่งเองอ่ะ
อืม
เข้าใจยัง
อ๋อครับ
ไม่ว่าโอ้กี่คนที่จะมาพูดอย่างกูเกี่ยวกับเรื่องไซอิ๋วอะไม่มี
อืม เพื่อมาบทอ่าก็คือว่าเป็นพระดังสร้างจังแต่สายปัญญาใช่ไหมที่เฮงเจียเนี่ยคือมาบทเกี่ยวกับปัญญา
บทบทจนกว่าไอ้ไอ้ซึงหงคงยอม
อ๋อ
พอยอมสู่ฮกแล้วสุดท้ายถึงจะได้เป็นเป็นเป็นอาหารไง
เออครับ อ๋อครับ
ถ้าไม่เอาพวกนี้ออกอีเป็นอาหารได้ไง
อืมอากงครับสาเหตุที่คาถาไตเสียหกโจ้ที่อากงให้มาอย่างเช่นนะโมไตเสียหกโจ้ฉีเซียงไตเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชื่อแค่ชื่อ
หมายความว่า เอาแค่ชื่อชื่อสองสองคำนี้มา
ชื่อไม่ไม่ใช่เป็นคาถาแค่เรียกชื่อ
ไม่ อ๋อเรียกชื่อเฉยๆอ๋อถ้าคาถาก็ก็ก็
คาถาเขาใช้ของจีนนี่นะเขาไม่เกินหกตัวนี้ อมมณีปะเมหงทั้งนั้น
เออครับอ๋อ
เขาถือตัวนี้
ถือตัวนี้
ถือหกตัวเพราะว่าถือหกตัวนี้สูงสุดไม่ใช่ของ เจ้าแม่กงยิมนะ
ของใครอากง
ของพระยูไลที่ให้
ให้ให้กับใครครับ
ให้กับสัตว์โลกทั้งหลายทั้ง
โอ้พายุไลนี่นะอากง
ให้กับสามโลก
โอมมณีปัตเมหงเนี่ย
ปาเมหงของของ ของของพระยูไล เขาถึงถึงถือว่าหกคำนี้สูงสุดมึงดูดิที่โกงเวลานั่นก็ต้องใช้คำนี้
อืม อืม
เวลาไปเสกใครเวลาจะไปช่วยใครโอ้มันนี่มัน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 นี่ปันเมหง เนี่ยจะเป็นอย่างนั้น เขาถือแค่หกคำนี้เขาไม่มีถือคำอื่น
อืม
ถ้าสายมหายานนะ
ครับ ถ้าของเต่านี่มีไหมอากงว่าเหมือนกับอมมณีปัตเมหงเต่าก็มี
เขามี เขามีแต่เราไม่รู้เพราะว่าศึกษาไม่ถึง
อ๋อยังไงไงก็ต้องมีเหมือนกันอะไรเงี้ย
มีเหมือนกันทุกอย่าง
ซัมเชงก็น่าจะให้มาอยู่อะไรเงี้ย
มีไม่ใช่ซัมเชงให้งู
เออเขาเขาถือไข่ใหญ่
ก็ง่วงซี่เจียงจุง
ฮะ งู
อาจารย์ของซัมเชง
อ๋องวนสีจิงทิงจุน
อาจารย์ของซัมเชง
อืม อาจารย์ของซัมเชงอีกทีหนึ่ง
พระยูไลพระยูไลเป็นอาจารย์ของพระโพธิสัตว์ไง
อืม
ซัมเชงก็เปรียบเหมือนพระโพธิสัตว์
อ๋อ
เข้าใจซัมเชงเปรียบเหมือนพระโพธิสัตว์ในเต๋านะ
อืม ครับอากงอะแล้วถ้าหากว่าสายเทพอะเรามีองค์พระพรหมวศิวะพระวิษณุนารายณ์อะไรที่จะมาใหญ่กว่าสามองค์เนี่ยอากงถ้าถ้าทางสายเทพ
ทั้งนี้เขาบอกว่าประชาบดีประชาบดีที่ที่บังเกิดของของเทพอ่ะ
ตีมูลตีไหม
ที่เป็นพ่อเทพอ่ะประชาบดีอ่ะ อ่าเจ้าแม่เขาถือแต่ประชาบดีเกิดจากไหนเกิดจากธรรมอ่ะโอม เขาถือโอมใหญ่ที่สุด
อ๋อถือว่าอมใหญ่ที่สุดมหาเทพทั้งสามก็ต้องถืออม
โอม ไปดูฮะ คาถาไหนที่ไม่มีตัวโอมมันไม่มี
อ๋อต้องอมขึ้นก่อนทั้งนั้นเลยเนาะ
จะขึ้นตอนขึ้นหลังตรงกลางต้องมีโอม
อืม
เพราะเขาถือโอม ของของทางเถรวาทก็มี
นะโมพุทธายะเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ เพราะว่าถือตรงนี้
นะโมพุทธายะกับนะมะพะทะเนี่ยแหละไอ้ธาตุทั้งสี่เนี่ย
ไม่นั่นมันพระพระพระสี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของทางทาง
เหรอ ไม่ใช่นะโมพุทธายะอย่างเดียวเหรอ
นะโมพุทธยาไม่ก็พุทธาพุทโธ หรือจะเขียนว่าจะจะส่วนใหญ่จะเน้นทางพุทโธ
อืม อืม ไซอิ๋ว
เข้าใจยัง
อ๋อครับ
นั้นมึงอ่านไทยเหี่ยวอ่านแล้วสนุกในข้างในเขาจะกูบอกว่าอีจะแฝงด้วยธรรมะ
เออ
ธรรมะทั้งหมดทั้งปวงคือมันบทคนเก่ง คนอหังกา
อืม
ทำไมอ่ะใช่ไหมมึงดูดิ ซึ่งเขาคงอหังกาจึงต้องไปถูกขังไว้ห้า
ห้าร้อยห้าร้อยปีอ่ะ
ใช่ไหม อหังกาว่าปัญญาดีที่ไหนได้ตัวเองติดกับตัวเองอ่ะ ที่ไปเชียร์
อืม อ๋อครับ
แล้วไปเขียนด้วยบอกว่ามาถึงตรงนี้ปั๊บหนีไม่ออกเลย
เออ
ใช่ไหมอยู่ในมือ
เออครับ
อยู่ในมือของพระยูไลอ่ะ
ครับ
เพราะอยู่ในมืออะไรในธรรมอีจึงถูกครอบได้ ถ้าไม่มีไม่มีหรอกอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
พระยูไลทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
เข้าใจไหม ฉะนั้น พอถึงจุดตรงนั้นกุศโลบายสำคัญมากแม้แต่พระยูไลยังต้องใช้กุศโลบาย
อ๋อ
รอให้แข่งขันกันไง ซึ่งเขาคงดูแล้วง่ายๆนี่
อืม เออ
กูกี่สี่หมื่น
เออ
พันปีแค่นี้คงไม่หลอกแต่โหลดไม่ออก
อืม อืม
เอาของง่ายๆล่อเขาไง
อืม
เนี่ยของไม่ไม่ใช้อ่ะ ใช้บ่อย
อืม อืมเออก็น่าจะเหมือนกับไอ้ที่ว่าอ่าเด็กพ่นไฟนะเนาะที่ว่าอ๋อดอกบัวแล้วก็เล่นกันง่ายๆแล้วก็โดนโดน
อ่า อ่าโดนขังเลย
โดนขัง
ไอ้ที่อ่างไหยีอ่ะ
เอออังฮยีครับ
สุดท้ายแล้วก็ใส่กำไรใส่กำไรเสร็จเลย
เออใส่กำไรมากกว่าเฮงเจียเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าห่วงอากง
ไม่ใช่คนละอย่าง
คนละอย่างเหรอ อ่าถ้าถ้าอ่า อ่าถ้ากำไรของที่อาอังไหยีนี่คืออะไรห้าห่วงเนี่ยอากง
ห้าห่วงคือควบคุมธาตุทั้งห้า
โอ้ถ้าทั้งห้า ทำไมต้องมาควบคุมนี่ด้วยอ่ะอากง
ก็อีต่อยที่นี่ไงปล่อยไฟได้อ่ะ
เออครับ
ไอ้บ้าไม่ใช่อยู่ในธาตุทั้งห้า
อืม
ใช่ไหม เข้าใจยัง
ครับ
แต่ซื้องอคงมันสูงกว่าท่าตั้งห้า
อ๋อแต่ก็
เป็นอาหารกาที่สูงกว่า
โอ้โห
อะไรยี่กล้าไหมที่จะไป ไปต่อกรบนสวนสวรรค์อ่ะ
อังไฮยีนี่ไม่กล้าคง
เออ ก็พ่อมันยังไม่กล้าแล้วมันจะกล้า ใช่ไหม
อืมครับ
แต่ซื้อคงลุยอ่ะ
<laughs> ลุย อืม
เจ้าเล่ห์ไหมล่ะ
อืมแต่แกก็เหมือนกันเนี่ยอังไฮยีเพราะว่าเป็นน้องเออเป็นลูกของเพื่อน่
ไม่ใช หนึ่งเป็นลูกของเพื่อน
อ่า
แล้วเหมือนล่ะ
ควายอ่า
มึงมึงฟังนะเป็นลูกของเพื่อนของอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
สิทธิกริยะในธรรมใหม่ทำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรสงอคงขนาดที่ว่าไปทำลายเขาได้
อ๋อ
มันไม่มีสิทธิ์เพียงพอที่จะทำ
แกพ่นตาตาจนตาเนี่ย
ตาตาไปนั่นน่ะมันเป็นธรรมดามันต่อสู้คนก็ต้องอย่างนั้นน่ะมัน
ก็ต้องเพียงพล้ำเป็นธรรมดา
ต่างคนต่างมีสิทธิ์
อ๋อก็ไม่ถือเหตุการณ์ตรงนี้ว่าโดนตาไฟโลกันเผาตา
ไม่ถือ ไม่ถือไม่ถือ ที่ไม่มีสิทธิ์ถึงจะทำลายเขาได้อะ
อืม แค่ว่าซุกซนเนี่ยนะเนี่ย
แค่ แค่ว่าเอาแต่ใจตัวอะไรอย่างนี้
อืม
คำว่าสิทธิ์ของธรรมนี่มันสำคัญนะ
สำคัญมากเลยล่ะผม
คุณไม่มีสิทธิ์ในธรรมมันมันทำไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ว่าต้องหลอกล่อ
อืม
ใช่ไหม อย่างคืนนี้คุณแนะนำตรงนั้นเขาสร้างสิทธิ์ในธรรมนะเข้าใจก็
แนะนำให้ให้ให้ไปไหว้
ไหว้เนี่ยไปถวายไผ่ถวาย
อ๋อ
ไม่เอากูกลัวเอากลับแบบรีบโทรแบบว่าเอากลับไม่ได้นะ
อืม อืม
คุณสร้างสิทธิ์ในธรรมถึงคุณมีสิทธิ์ที่จะต่อแต้ม
อื
ขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้
มครับ
ไม่คุณไม่สร้างคุณคุณก้าวขึ้นไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
อืม
อย่างทุกวันนี้ที่คืนวันนี้กูพาไปที่จีกงกับเพื่อพาสร้างสิทธิ์
ไปสร้างสิทธิ์
เออสร้างสิทธิ์แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะ ต่อรองบางอย่างเอา
อ๋อ
ของแต่ละคน
ครับ
มาว่าคนโง่ไม่ไม่ทำก็ช่วยไม่ได้ คุณจะทำไง จริงๆแอนกูว่าอยากพามาแต่ก็เอา ไม่เอาสละสิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้